ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะไปทำอะไรบ้าง
วันนี้จะไปกิน toast แล้วก็ไปช้อปปิ้ง
ได้เปื่อยนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน คนเยอะไหม
เยอะมากนี่คือมาก่อนเวลาประมาณ 5 นาที
สุดๆ 4 นาที ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอกินกัน ตอนนี้เราก็มีสมาชิกมาเพิ่มนะคะนี่ ตอนนี้ก็คือกินเสร็จแล้วนะคะทุกคน อิ่ม มาก
อิ่มมาก
เราก็จะไปถ่ายรูป photo booth กันต่อ สองคนกลุ่มไม่เมื่อยกลับบ้านไปแล้วนะคะ มีคนเยอะอยู่นะเห็นกล้องไหม
อยู่ในตู้นะคะทุกคน
เติมลิปค่ะ
มีหน้าขาวมากเลยทุกคน
สวยยัง
สวยแล้วค่ะ เราก็จะใช้โอ้โหกับกล้องอัตโนมัติ อุ้ย
โอ๊ยเลอะด้วยค่ะ
ก็คือทาอย่างนี้ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ได้แล้วค่ะ ก็กำลังอ่านวิธีการใช้งานปากแดงมากค่ะทุกคน 107 บาท
107 บาท
แกสแกนก่อน ตอนนี้คือแสงสาดมาแบบ
หน้าแบบ glow มาก
glowy ก็มีหลายๆตู้เรียงต่อกัน เลือกกรอบได้เลยว่าจะเอากรอบแบบไหน
จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาถ่าย
เอากรอบแบบไหนดี เหลืองนะคะทุกคน อุ้ยเขาจะสตาร์ทแล้ว อันไหนดีคะ เอาติ๊กเกอร์ไหนดี H&M จะมาหาชุดแบบว่าแต่งเล่นๆ ไปลองกันค่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะสลับลุคกับแซนดี้นะคะ ก็คือให้คนนี้เราเลือกให้แซนดี้ ส่วนแซนดี้ก็เลือกให้เรานะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้คือใส่แล้วต้องน่ารักอะทุกคน มันดูน่ารักเหมือนแบบเด็กญี่ปุ่นอะไรไรแดดเฮ้ยเก๋
เสื้อแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ กับ
มันครบนะ
กางเกง
กางเกงวอร์มนะคะ
จำนะคะ
นี่สไตล์ญี่ปุ่น น่ารักวะ
ใส่ชุดกระโปรงแล้ว
น่ารักวะ
โอเคค่ะ
เอาลอง
มาแลกกัน
โอเค
น่ารัก นี่คือหาชุดอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
แกดู
เหมือนเข้าไม่ได้เลย อันนี้คือดูดีเว้ย
เป็นไงแกให้ลุคนี้เท่าไหร่ ปกติใส่ปะ
ให้ 7พอ
จริงเหรอ
ไม่ใส่กระโปรงแบบนี้ ไม่กล้าถอดกางเกงเลย
อัน นี้เหรอ อันนี้ก็ให้7คืออันนี้ใส่ได้แต่ปกติไม่ใส่
สวยเว้ยแบบว่ามันจะต้องแบบเซ็กซี่นิดนึง
ไปแล้วค่ะ
อยู่ที่ลอฟสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ
นี่ งงไหมล็อกทำไมมีตะเกียบขาย มันคืออะไรคะ
มันคือปากกา
ตะดา นี่อันเนี้ย อันนี้คือเก๋มากทุกคน เนาะ มันคือน้องอย่างเงี้ย น่ารักอะ แต่ค่ะ เราจะมาทัวร์คือบอกเลยว่า มีแต่ของแปลกทั้งนั้น นี่ไฮไลท์ แปลกไหม คืออะไรอะ
ว่าปากกาลูกลื่น
ไฮไลท์ ลูกลื่นทุกคนลูกลื่นเดี๋ยวนี้เล็กขนาดนี้แล้ว
ปากกาลูกลื่น
มันคือช็อกโกแลต
ใช้ยังไงก่อน
ฟันเอยยาสีฟันเอย โอ้น่ารักมาก ต่างกับอยู่ญี่ปุ่นทุกคน ภารกิจของเราก็คือเดินจากสยามมาที่
สามย่านนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อุทยาน100 ปีค่ะ
ใช่ตรงแอมปาร์คนะคะ สวัสดีค่ะก็เดี๋ยวจะ
อ่ะถอดไว้ก่อน
ขี่หลังแซนดี้กันนะคะ นี่
ลองดู
feel แฟน feel แฟน
อ่ะ
ตายแน่
กระโดดกระโดด
แกตายกู
อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาเร็ว อ่ะ ไป อ๋อ
อุ้ย
โอเคเดี๋ยว
ไม่รอดอะแซน อุ้ย
เล่นชิงช้านะจ๊ะ เอาแกว่งใหม่แกว่งใหม่
ใช่
พร้อมนะ 1 2 3
คือร่มรื่น
นะ
นี่
วัน
ถึงแล้วสามย่านมิตรทาวน์ทาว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  เหนื่อยไหมคะ นี่คือผู้นำเลยนะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ก็คือเป็นคนนำทาง
ตอนนี้มัดผมขึ้นหมดแล้วร้อนไม่ไหว
ใช่ ตั้งแต่สยามมาจนถึงสามย่าน คือผู้เชี่ยวชาญนะคะที่นี่ของ คันเซนเชฟ
เราก็จะมีซีเฟิร์สไม่มองไม่เห็น ราดเลย ราดเลย แล้วก็ตะเกียบนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือมานั่งลองเก้าอี้มูจินะคะ นี่นุ่มมากแบบว่าอยากนอนเลย นู่นฝั่งนู้น สบายสุด ของน้องมูจินะคะ คืออะไรไม่รู้อะ บายไปแล้วกลับดีๆ
สถานีต่อไป
กินไหม กินไหมกินไหม
กินเลยนายกินเลย ระวังร้อนนะ อือหือ